เมื่อศพที่ไม่ได้รับการทำพิธีอย่างถูกต้องมากขึ้นเรื่อยๆ ประกอบกับว่า ไม่มีการทำบุญหรือนิมนต์พระ ไปทำพิธีแผ่ส่วนกุศลบนเกาะนี้เลย ทำให้วิญญาณเหล่านี้ ออกมาปรากฏกาย เร่ร่อนไปทั่วเกาะ สร้างความหลอนจนได้รับฉายาว่า เกาะผีสิง ณ ปัจจุบัน เกาะขามน้อยถูกใช้เป็นที่พักเรือ ของชาวประมงในยามกลางวัน แต่ก็จะไม่มีใครอยู่จนถึงตอนพระอาทิตย์ตกดิน ส่วนคนที่จำเป็นต้องแล่นผ่านเกาะขามน้อยตอนกลางคืน ก็มักจะเห็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มบนเกาะ บางก็โบกมือไปมา บางก็จ้องมองด้วยดวงตาว่างเปล่า บางครั้ง ก็เห็นเหมือนเงาคนเล่นน้ำ หรือว่ายน้ำอยู่ริมเกาะเป็นกลุ่มใหญ่ บางทีก็มีเสียงแว่วตามลมด้วยความเกลี้ยกล่อม ว่าขึ้นมาบนเกาะนี้ทำไม ทั้งที่ไม่มีใครอยู่บนเกาะสักคน